ถ่ายอ่าง มีปลาด้วยนะคะเนี่ยอ่างบัวนะคะ มีปลาด้วยนะคะนี่ มีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆมีดอกบัวมีปลาด้วยนะคะ สวยงาม วันนี้เป็นวันพระมาไหว้พระนะคะ พอดีเป็นวันพระนะคะ พี่พลอยก็มาไหว้พระนะคะ ลงมาไหว้พระ พี่พลอยพักอยู่ที่เพชรแก้วสามนะคะ บรรยากาศสวยงาม ดอกไม้สวยงามค่ะ ดอกไม้บรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อนๆพี่ๆร้อน อากาศรถมันร้อน ดูอากาศร้อนมากเลย ร้อนอ่ะ ตายตายแล้ว ร้อนจริงๆ ต้องตานรถเนาะ ตากแดด บรรยากาศ ร้อนร้อน